สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัยถ้าอยากจะแก้ที่ต้นเหตุเราควรต้องทำยังไงอาหารการกินนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้พระออกบิณฑบาต
ก็ตั้งแต่มาอยู่ที่โรงพยาบาลสงฆ์นะคะ เวลาเข้ามาในโรงพยาบาลเหมือนเรามาวัดเลยนะคะ มาทำงานตอนเช้าเนี่ยเราอยากใส่บาตรก็มีพระคุณเจ้าที่ท่านมาแต่เช้านะคะ คุณหมอนัดมาเจาะเลือด อดอาหารตั้งแต่กลางคืนไม่ได้ฉันเนี่ยพอเจาะเลือดเสร็จแล้วท่านก็จะเดินไปที่โรงอาหารของโรงพยาบาล พอเราเห็นท่านเดินไปที่โรงอาหารเนี่ยท่านอยากฉันอะไรท่านก็จะไปตามร้านต่างๆ เพราะมีโรงอาหารมีหลายร้าน เราก็จะไปบอกนิมนต์ท่านนั่งเลยนะคะ เดี๋ยวโยมขออนุญาตใส่บาตรท่านนะคะ ถวายท่านท่านก็จะไปนั่ง เราก็ทำอย่างนี้มาหลายสิบปีแล้วค่ะนะคะ แต่ที่จริงโรงพยาบาลก็มีข้าวต้มถวายท่านด้วยเหมือนกันนะคะ อันนั้นท่านก็ฉันได้เลย แต่บางพระบางรูปท่านไม่ชิน ท่านอยากจะฉันที่ท่านชอบอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเราก็ได้ใส่บาตรทุกวันเลยค่ะ มาอยู่โรงพยาบาลสงฆ์30 กว่าปีแล้วนะคะ ก็ได้มีโอกาสใส่บาตรตอนเช้า ตลอดระยะเวลาถ้าวันไหนได้ว่างก็จะได้ลงไปใส่บาตรทุกเช้าอะค่ะ ก็ทำมา 30 กว่าปีแล้วค่ะ โรงพยาบาลสงฆ์เรามีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะคะ เรียกว่ามาทำงานคือการทำบุญ เพราะโรงพยาบาลสงฆ์เปรียบเป็นเหมือนวัด เจ้าหน้าที่ทุกคนที่เข้ามาในโรงพยาบาลเหมือนเข้ามาในวัดนะคะ มาทำงานแล้วก็ได้มีโอกาสทำบุญกับพระภิกษุอาพาธไม่ว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ หรืออยู่หน่วยงานใดคุณได้ดูแลพระคุณเจ้า ก็เหมือนกับได้ทำบุญทุกวัน รู้สึกว่าคนโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยเราได้มีบุญนะแล้วก็มีได้เปรียบกว่าคนอื่นนะคะ คนอื่นเวลาจะไปทำบุญเนี่ยเช้ามาต้องไปวัดกันใช่ไหมคะ แต่คนโรงพยาบาลสงฆ์คุณก้าวเข้ามาในโรงพยาบาลมาทำงาน แล้วก็ได้มาทำบุญในตัวไปด้วยนะคะ อันนี้ทำให้เป็นวัฒนธรรมที่พวกเรารู้สึกได้ว่าเราได้มาทำบุญจริง ๆ การปรนนาตัวหมายถึงการ แสดงตนว่าเราจะขอดูแลรับใช้พระคุณเจ้า เพราะพระตามพระธรรมวินัยเนี่ยถ้าพระคุณเจ้าที่บวชแล้วเนี่ยจะขออะไรจากโยมจะเอ่ยปากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะผิดพระธรรมวินัยนะคะ ตรงนี้อาจจะไม่เหมาะ อันนั้นเมื่อเรากล่าวปวารณาจะรับใช้ท่าน ท่านสามารถเรียกรับใช้ขอนู่นขอนี่ได้โดยไม่ผิด ในการทำปวารณาเนี่ยเราทำ2ที่นะคะ ในคนไข้นอกตอนเช้าที่พระมาตอนเช้า6 โมงกว่าเนี่ยก่อนจะตรวจพบคุณหมอเนี่ยเจ้าหน้าที่พยาบาล เจ้าหน้าที่ห้องบัตร เจ้าหน้าที่ห้องเจาะเลือดก็จะมารวมกันทุกเช้าประมาณ 6:15 น.แล้วก็จะมีหัวหน้าที่เป็นห้องตรวจเป็นพยาบาลเนี่ยก็จะกล่าวนำให้เจ้าหน้าที่มายืนเรียงกันนะคะ ยกมือพนมมือต่อหน้าพระคุณเจ้าที่มานั่งรอตรวจว่าขอกล่าวคำภาวนาเราจะมีคำกล่าวนะคะ ยกตัวอย่างสั้นๆ เช่น จะขอดูแลรับใช้พระคุณเจ้าด้วยความเต็มใจตั้งใจไม่ขุดข้องหมองใจนะคะ และอานิสงส์จากการที่เราภาวนารับใช้ก็ขอให้พวกเราเจ้าหน้าที่เนี่ยมีความสุขเจริญก้าวหน้านะคะ พอกล่าวจบปุ๊บพระคุณเจ้าที่นั่งรอตรวจทั้งหมดก็จะกล่าวคำว่าสาธุนะคะ อันนี้คือใน ผู้ป่วยนอกนะคะ ห้องตรวจผู้ป่วยนอก ส่วนผู้ป่วยในที่หอผู้ป่วยต่างๆเหมือนกัน เวลามีพระเข้าไปอาพาธแล้วอยู่ที่หอผู้ป่วย เจ้าหน้าที่ที่หอผู้ป่วยก็จะกล่าวภาวนากับพระทุกรูปที่อยู่ในหอผู้ป่วยค่ะทำทุกเช้าเหมือนกันค่ะ
ข้าพเจ้าขอปารณาว่าจะดูแลรับใช้พระภิกษุสามเณรอาพาธที่มารับบริการณโรงพยาบาลสงฆ์ด้วยความตั้งใจเต็มใจ จะไม่ขัดข้องขุ่นเคืองรำคาญด้วยเหตุใดๆก็ตามที่อาจจะเกิดขึ้น ด้วยอานิสงส์แห่งการปฏิบัตินี้ขอให้ข้าพเจ้ามีจิตใจผ่องใส อ่อนโยนมีความสุขกับการทำงานทุกวันเทอญ สาธุ
ถ้าย้อนหลังไป 36 ปีที่แล้วนะคะ มาทำงานที่โรงพยาบาลสงฆ์ปี 2526 พอจบมาก็เป็นพยาบาลใหม่ๆ เขาก็ให้ไปอยู่ห้อง ICU เพราะถือว่าเป็นที่ที่ฝึกปรือหลายอย่าง เพราะมีการทำหัตถการ มีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ก็อยู่ ICU ประมาณสัก 4 ปีนะคะ ก็ได้มีความรู้ประสบการณ์ในการดูแลคนไข้วิกฤต หลังจากนั้นก็ถูกย้ายไปอยู่ห้องผ่าตัดตา หรือเรียกว่าห้องผ่าตัดจักษุ นะคะ 3 ปี ก็ไปมีความรู้อีกด้านหนึ่งเรื่องการส่งเครื่องมือผ่าตัดตานะคะ หลังจากนั้นก็ถูกย้ายไปอีกที่ห้องผ่าตัดทางด้านศัลยกรรมช่องปาก ซึ่งขึ้นกับกลุ่มงานทันตกรรม แต่อยู่ที่นี่จะอยู่นาน 15 ปี ก็มีความรู้ทางด้านของการผ่าตัดทางใบหน้าทางช่องปากต่างๆนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ย โรงพยาบาลเปิดหน่วยประคับประคองสำหรับดูแลคนไข้ระยะสุดท้ายก็ได้มีโอกาสไปเป็นหัวหน้าหอผู้ป่วยนี้นะคะในขณะเดียวกันเนี่ย โรงพยาบาลเปิดศูนย์พัฒนาคุณภาพในการพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลก็ได้รับอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นทั้งหัวหน้าหอผู้ป่วยคนไข้ระยะท้ายแล้วก็เป็นหัวหน้าเป็นเขาเรียกผู้จัดการศูนย์คุณภาพของโรงพยาบาลด้วย หลังจากนั้นก็ถูกเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นหัวหน้ากลุ่มงานวิชาการพยาบาลมาดูแลกับเรื่องของวิชาการพยาบาลก่อนที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพยาบาลในปัจจุบันหรือเรียกว่าตำแหน่งรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาล ถามถึงเรื่องของความรู้สึกและความภูมิใจที่ได้มาอยู่โรงพยาบาลสงฆ์นะคะอันดับแรกเนี่ยตัวเองรู้สึกเป็นบุญรู้สึกภูมิใจอยู่แล้วที่ได้เป็นพยาบาลนะคะเป็นวิชาชีพหนึ่งที่ ทำงานเดือนเดือนเนี่ยเราได้ปกติแต่เหมือนเราทำงานแล้วเราได้ช่วยเหลือคนอื่นที่จริงมีหลายวิชาชีพนะคะที่ทำงานได้ช่วยเหลือคนอื่นแต่ พยาบาลเนี่ยเป็นอาชีพที่เราได้ดูแลคนไข้ความทุกข์ทรมานโรคภัยไข้เจ็บก็ถือว่าเราได้เป็นบุญจังเลยนะที่ได้มาทำอาชีพนี้แล้วได้มาอยู่โรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลที่ดูแลพระอาพาธซึ่งเป็นเหมือนพุทธบุตรของพระพุทธเจ้าที่ท่านเป็นหนึ่งในไตรพระไตรใช่ไหมคะก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราได้ดูแลท่านให้มีสุขภาพที่ดีแล้วท่านได้ไปเผยแพร่ศาสนาต่ออีกเนี่ยเรารู้สึกก็ได้เป็นบุญของเราเลยนะคะทุกครั้งที่พี่มีพยาบาลที่จบใหม่หรือบุคลากรใหม่ พี่จะพูดถึงเรื่องนี้ว่าจงภูมิใจที่เราได้เป็นพยาบาลจงดีใจที่เราได้มาอยู่โรงพยาบาลสงฆ์ได้ดูแลพระคุณเจ้าอาพาธและท่านก็ไปช่วยสอนให้พวกเราทุกวันนี้เรามีแนวทางในการดำเนินชีวิตก็เพราะพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วใครที่จะเผยแพร่พระธรรมหลังจากพระเจ้าปรินิพพานก็พระสงฆ์ไงพระอริยสงฆ์พระเกจิอาจารย์ดีเราก็ได้นำหลักธรรมนั้นน่ะมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแล้วเราได้ดูแลท่านเนี่ยนับเป็นบุญของเรามากก็จะปฐมนิเทศน้องๆตรงนี้ให้ภูมิใจค่ะก็ที่เล่าว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งได้ไปเป็นหัวหน้าหอผู้ป่วยระยะสุดท้ายหรือเรียกเป็นทางการว่าตอนนี้นะคะหน่วยอภิบาลคุณภาพชีวิตตอนที่ไม่ได้ไปดูแลเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้เห็น อย่างที่เราได้ศึกษาพระธรรมมาเรื่องของกฎไตรลักษณ์ นะคะอนิจจังทุกขังอนัตตา เราได้ดูแลคนไข้ระยะท้ายโดยพระอาพาธเนี่ยนะคะได้โน้มน้ำให้ท่าน นะคะได้ทำสิ่งต่างๆก่อนที่ท่านจะมรณภาพก็คืออย่างที่คำพุทธกล่าวเกี่ยวกับเรื่องว่าจิตเตอสังกิริเถสุขติปฏิกังขา จิตสุดท้ายไม่เศร้าหมองสุคติเป็นที่ไปก็ได้มีโอกาสดูแลพระคุณเจ้าให้ท่านมีจิตสุดท้ายที่ดีแล้วท่านได้มรณภาพอย่างสงบและสมศักดิ์ศรีของท่านรู้สึกว่าเราได้ดูแลแล้วเราได้เห็นด้วยได้ช่วยท่านด้วยแล้วก็โน้มน้าวกลับมาใส่ตัวเราด้วยว่าเราต้องดำเนินชีวิตอยู่ไม่ประมาทแล้วก็ต้องไม่กลัวความตายและการที่จะตายสุดท้ายเราต้องตายด้วยดีแบบเนี้ยที่เราช่วยท่านอันนี้รู้สึกว่าเป็นความภูมิใจแล้วก็ได้เอามาใช้ในชีวิต ของเราด้วยได้เตรียมตัวของเราด้วย จริงๆแล้วการดูแลสุขภาพเรื่องโรคการรักษาพยาบาลเนี่ยก็แล้วแต่คนไข้เป็นโรคอะไรก็จะไปดูแลตามนั้นอันนั้นเป็นเรื่องปกติเขาเรียกทางด้านคลินิคอลก็จะเหมือนกันคนไข้โรคนี้ก็ต้องดูแบบนี้พยาบาลแบบนี้แต่ความต่างคือการปฏิบัติต่อคนไข้ข้างหน้าที่เป็นพระ เราต้องเข้าใจแล้วรู้ว่าพระเนี่ยท่านมีวัดปฏิบัติยังไงท่านมีพระธรรมวินัยยังไงถ้าเราศึกษาแล้วเรียนรู้เนี่ยเราจะดูแลท่านได้ถูกต้องนะคะยกตัวอย่างโรงพยาบาลสงฆ์เปิดมา 69 ปีแล้วเราก็มีความเชี่ยวชาญด้านการดูแลพระสงฆ์โดยเฉพาะนะคะตั้งแต่เรื่องของการ ภาวนาที่บอกนะคะว่าเราต้องทำอย่างนี้นะคะการดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เกี่ยวกับท่านนะคะโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้มีประสบการณ์อย่างนี้มานานมากเราก็เลยจึงทำคู่มือค่ะเรียกว่าคู่มือการอุปัฏฐากพระอาพาธตามธรรมวินัยคู่มือเนี่ย เป็นเล่มออกมาเนี่ยนะคะในนั้นจะบอกหมดเลยว่าเราดูแลพระอาพาธเราต้องทำยังไงบ้างนะคะในนั้นก็จะแบ่งเป็นว่าถ้าใครที่ได้ดูแลพระอาพาธเนี่ยคือตอนนี้ตามโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศเนี่ยเราไปสำรวจแล้วว่าพบว่ามีโรงพยาบาลที่มีตึกสงฆ์อาพาธทั่วประเทศประมาณ 66 แห่ง เราก็ไปตรวจเยี่ยมมานะคะแล้วเราเอาคู่มือเนี่ยไปเผยแพร่เพราะบางที่เนี่ยเขายังไม่ได้ศึกษาลึกซึ้งเขาอาจจะทำไม่ถูกต้องโดยที่ไม่ได้ตั้งใจว่าอันนี้ไม่ถูกต้องพระธรรมวินัยนะพอเรานำคู่มือไปเผยแพร่ทำให้เขาดูแลได้ถูกพระเองเวลาท่านเข้ามารักษาในโรงพยาบาลท่านก็มั่นใจว่า โยมบุคลากรทางการแพทย์ทำกับอาตมาได้ถูกต้องยกตัวอย่างเช่นในหนังสือหรือคู่มือนี้จะระบุไว้เลยว่าถ้าเราจะดูแลพระอาพาธตามธรรมวินัยเนี่ยเราต้องประกอบด้วย4หมวดด้วยกันนะคะคือ1นโยบายผู้บริหารต้องประกาศเป็นนโยบายเลยว่าเราจะดูแลพระอาพาธตามธรรมวินัยแล้วให้บุคลากรทุกหน่วยเลยไม่ว่าจะแพทย์พยาบาลหรือหน่วยเกี่ยวข้องพอรู้เสร็จก็ทำถูกต้องอันนี้ประกาศเป็นนโยบายเหมือนโรงพยาบาลสงฆ์ประกาศว่าโรงพยาบาลสงฆ์เป็นเขตสังฆาวาส หมายถึงเป็นเขตที่พระอยู่ ตามหอผู้ป่วยต่างๆเหมือนเป็นกุฏิพระเพราะฉะนั้นใครก้าวเท้ามาในโรงพยาบาลสงฆ์เหมือนมาวัดขึ้นไปหอผู้ป่วยเหมือนไปกุฏิเพราะนั้นทุกคนต้องสุภาพเรียบร้อยให้ความเคารพต่อพระอันนี้ก็ทำเหมือนกันหมดอันนี้ด้านนโยบายอันที่สองด้านการจัดบริการต้องจัดบริการให้เหมาะสมกับพระสงฆ์โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยพระมาวันหนึ่ง 400-500 รูปเนี่ยเราก็ดูแลท่านอยู่แล้วแต่โรงพยาบาลอื่นที่พระต้องไปประปนกับฆราวาสคุณมีการให้พระเข้าถึงบริการได้ง่ายไหมมีช่องทางพิเศษไหมไม่ให้พระต้องรอตรวจไม่ให้พระต้องรอยาพระคนจะต้องเป็น first priority ซึ่งโรงพยาบาลใหญ่ๆทั่วไปมีพระไปรักษาไม่กี่รูปหรอกฆราวาสก็คงไม่ว่าว่าจะให้พระก่อนนะให้ตรวจก่อนให้รับยาก่อนเพราะพระมีวัดปฏิบัติถ้าพระมัวรอตรวจมัวรอรับยา เกินเที่ยงพระท่านต้องฉันก่อนเพลนะคะการให้ท่านได้ตรวจก่อนได้รับยาก่อนเพลท่านจะได้ไปฉันก่อนอันนี้นะคะนี่คือการจัดบริการที่เหมาะสมอีกอันหนึ่งก็คือข้าวของเครื่องใช้สิ่งอำนวยความสะดวกเวลาท่านไปอยู่หอผู้ป่วยหรืออะไรต้องเหมาะสมกับท่านเช่นมีสบงอังสะไว้เตรียมให้ท่านเปลี่ยนบางที่อาจจะทำไม่ถูกเอาชุดคนไข้ชายไปให้ท่านเปลี่ยนเวลาอยู่โรงพยาบาลนี่ก็ไม่เหมาะก็ต้องเตรียมผ้าต่างๆเหล่านี้ให้ท่านนะคะซึ่งรูปแบบต่างๆเหล่านี้โรงพยาบาลสงฆ์จัดมานานแล้วทำหมดทุกอย่างแล้วเรามีโต๊ะหมู่บูชาตามหอผู้ป่วยทุกหอผู้ป่วยเพราะอยู่วัดท่านต้องทำวัดเช้าวัดเย็นถูกไหมคะถ้าเรามีโต๊ะหมู่บูชาให้ท่านหรือมีที่สวดมนต์ให้ท่านได้ทำวัดเช้าวัดเย็นเป็นวัดปฏิบัติของท่านเนี่ยก็จะดีอย่างโรงพยาบาลสงฆ์ตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ6 โมงเช้ากับ6 โมงเย็นเราเปิดทำวัดเช้าวัดเย็นทุกวันเลยท่านก็ได้ฟังสวดทำวัดเช้าเหมือนท่านมาอยู่โรงพยาบาลแล้วท่านก็ได้ปฏิบัติพระธรรมวินัยของท่านด้วยนะคะ อีกหมวดสุดท้ายที่สำคัญคือหมวดบุคลากรบุคลากรต้องรู้จัก ให้การดูแลพระยังไง กราบนมัสการจะทำอะไรก็ต้องขออนุญาตท่านนะคะกล่าวปรณากล่าวขออโหสิกรรมหลังจากให้การพยาบาลท่านนะคะแล้วก็ในเรื่องของคำพูดคำจาให้เหมาะสมกับพระ แล้วอะไรที่ไม่เหมาะสมการดูแลพระบางครั้งเนี่ย โยมผู้หญิงที่เป็นพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ผู้หญิงเนี่ยเราก็มีนโยบายว่า ถ้าเป็น direct contact ไม่สมควรนะคะให้เราทำเหมือนเวลาท่านไปวัดอะเวลาพวกเราไปวัดเราทำกับพระยังไงบ้างเรา นมัสการก่อนเราจะถวายอะไรท่านเนี่ยที่นี่เวลาถวายอาหารทุกมื้อถวายอาหารยาทุกมื้อเนี่ยเราจะผ่านผ้ารับประเคนเหมือนเราไปประเคนของให้ท่านที่วัดนะคะเราต้องผ่านผ้ารับประเคนทุกครั้งแล้วก็เวลาที่เราดูแลท่านเราก็มีจัดอาหารเช้าถวายอาหารเพลถวายเวลามาตรวจท่านจะได้ฉันได้ก่อนกลับวัดไม่เลยเพลอันนี้เป็นธรรมวินัยที่ทุกที่ที่ดูแลพระสงฆ์อาพาธเนี่ยเราไปเผยแพร่เหล่านี้ให้เขาทำเขาก็อ๋อทำอย่างนี้เหรอบางทีเขาไม่รู้อะไรอย่างนี้นะคะเขาก็ได้ทำได้ถูกต้องเมื่อทั่วประเทศที่มีการดูแลตึกสงฆ์อาพาธไม่เฉพาะโรงพยาบาลสงฆ์ได้ดูแลพระอาพาธถูกต้องตามธรรมวินัยพระท่านก็มีความมั่นใจใช่ไหมคะในการมาใช้บริการก็เลยให้เหมือนคาถานะกับบุคลากรที่เราไปตรวจเยี่ยมทุกที่ว่า ให้เห็นคนไข้เป็นพระ เราจะดูแลท่านแบบพระ อย่าเห็นพระเป็นคนไข้พอเราเห็นพระเป็นคนไข้เราจะดูแลท่านเหมือนคนไข้ทั่วไปก็เลยให้ท่องว่าให้ท่องไว้นะให้เห็นคนไข้เป็นพระให้เห็นคนไข้เป็นพระเราจะดูแลท่านเหมือนท่านเป็นพระเวลาเราไปวัด มีความเห็นในเรื่องว่าการบวชเรียนเนี่ยถือว่าผู้ชายเนี่ย โชคดีกว่าเราเนาะได้บวชนะในโบสถ์นะคะได้บวชตามขั้นตอนช่วงชีวิตหนึ่งได้มีประสบการณ์การเข้าไปเป็นพระได้รู้ว่าพระปฏิบัติยังไงอันนั้นก็ถือเป็นความโชคดีนะคะของผู้ชายแต่ผู้หญิงถึงไม่ได้บวชแบบนั้นโดยตรงหรืออาจจะมีบางคนได้ไปบวชแต่ที่ในต่างประเทศที่ได้รับการยอมรับเป็นภิกษุณีแต่ถึงเราจะไม่ได้บวชอย่างนั้นเราก็ศึกษาเรียนรู้พระธรรมได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้พระธรรมและเอาสิ่งที่เราเรียนรู้มาปฏิบัติมาช่วยเผยแพร่ทำนุบำรุงศาสนาได้เหมือนกันโดยเมื่อเราเรียนรู้แล้วเข้าใจแล้วเราต้องปฏิบัติก่อนพอเราปฏิบัติได้เรารู้เห็นรู้แจ้งแล้วว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ตามพระธรรมวินัยของท่านเข้าใจอริยสัจสี่ที่แท้จริงใช้หลักมรรคมีองค์8ในการดำเนินชีวิตเราก็เรียนรู้ได้ไม่แตกต่างจากผู้ชายนะคะเพียงแต่เราไม่ได้มีโอกาสไปบวชในพัทธสีมาแบบนั้นนะคะถือว่าเรียนรู้แล้วก็เอามาปฏิบัติช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาได้เหมือนกันค่ะ ตอนนั้นที่มีนโยบายว่าจะทำเรื่องธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์เขาก็ประสานเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นกรมอนามัยกรมการแพทย์นะคะโรงพยาบาลสงฆ์สังกัดกรมการแพทย์ก็มีโอกาสได้เป็นตัวแทนเข้าไปในนามของกรมการแพทย์ร่วมกับสช.ซึ่งเป็นเจ้าภาพในการรวบรวมผู้ทรงคุณวุฒิหรือผู้เกี่ยวข้องต่างๆรวมทั้งพระคุณเจ้าที่เป็นแกนนำในการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ตามต่างจังหวัดด้วยก็ได้ไปทำรวบรวมข้อมูลจนออกมาเป็นธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์เมื่อปี 2560 นะคะซึ่งแบ่งเป็น4หมวดในนั้นนะคะเราก็มีโอกาสได้ไปร่วมแล้วก็ให้ความคิดเห็นจนธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ประกาศออกมาใช้ก็จะยังไม่ประกาศใช้ตอนนั้นพอทำเสร็จปุ๊บก็จะมีการประชาพิจารณ์ก็ไปร่วมทำประชาพิจารณ์นะคะจนสุดท้ายก็ออกมาเป็นรูปเล่มอย่างที่เราเห็นว่าเนี่ยธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์มี4หมวดทำให้เราเห็นทิศทางในการพัฒนาสุขภาพพระสงฆ์ อันดับแรกตัวพระสงฆ์เองต้องเข้าใจแนวคิดและปรัชญาว่าธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์อะไรท่านต้องดูแลสุขภาพตัวเองอย่างไรอันที่สองต้องรู้ว่าท่านจะปฏิบัติอย่างไรบ้าง ตามแนวทางของธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ในการดูแลตัวเองส่วนอันที่3หมวดที่3ก็คือชุมชนและสังคมมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ยังไงสุดท้าย หมวดที่4คือพระท่านจะต้องเป็นแกนนำ ในการเป็นโมเดลที่ดีในการมีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาสไปช่วยทำตรงนั้นได้ขับเคลื่อน แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนอกจากธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แล้วโรงพยาบาลสงฆ์เองก็ช่วยสนองนโยบายของท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่บอกว่าปีนี้เราจะปี63เนี่ยเราประกาศเป็นโครงการของขวัญให้พระก็คือพระเนี่ยเป็นบุคคลที่จะเข้าถึงสุขภาพได้ยากพอไปก็ต้องไปปะปนกับฆราวาสทั่วประเทศก็เลยเนี่ยค่ะเป็นนโยบายที่ทำยังไงให้โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจัด บริการสำหรับพระให้เข้าถึงบริการได้ง่ายรวดเร็วและไม่เสียค่าใช้จ่าย เพราะทุกคนนี่ก็เวลารักษาพยาบาลก็จะเป็นไปตามสิทธิ์ที่เขาเรียกสิทธิประกันสุขภาพเนี่ยนะคะพระต้องไม่เสียสมมุติมีการรักษาพยาบาลอะไรที่เกินสิทธิ์ท่านต้องไม่เสียโดยให้แต่ละที่จะทำเป็นลักษณะตั้งกองทุนก็ได้สำหรับดูแลพระสงฆ์อาพาธเพื่อให้ท่านได้ไปใช้บริการและท่านได้เข้าถึงบริการได้ง่ายอันนี้ค่ะเป็นโครงการที่โรงพยาบาลเองก็ทำแล้วก็ไปเผยแพร่ ตามที่เราไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลที่ตึกมีตึกสงฆ์อาพาธเราก็ไปเผยแพร่แนวคิดนี่เหมือนกันว่าทุกที่เวลาเราไปเยี่ยมเราถามว่าแล้วพระมารักษาถ้าเกินสิทธิ์ทำยังไงบางที่ก็บอกยังเก็บสตางค์อยู่บางที่บอกว่าก็มีกองทุนเราก็เลยให้ไอเดียว่าให้ทำไงให้ท่านไม่ต้องเสียเงินเพราะท่านก็ไม่มีเงินเดือนอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือ ทำให้เราได้ขับเคลื่อนว่าพระเนี่ยท่านได้รับการดูแลสุขภาพจากบุคลากรทางการแพทย์ก็โรงพยาบาลสงฆ์เปิดมา 69 ปีแล้วนะคะเราก็สั่งสมประสบการณ์การดูแลพระแล้วเราก็มีสถิติ เรื่องโรคประจำทุกปีแล้วก็พบว่าพระเนี่ย ท่านก็ยังเป็นโรคก็เหมือนพวกเราเนี่ยเรื่อง NCD คือโรค ไม่ติดต่อเรื้อรังเกิดจากการ ใช้ชีวิตนะคะและเรื่องของการกินอยู่อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะพอเราได้สถิติอย่างนี้เราก็มาวางแผนในการส่งเสริมสุขภาพพระนะคะทำโครงการต่างๆมากมาย เรื่องของการส่งเสริมสุขภาพพระที่น้ำหนักเกินนะคะอ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พยายามจะเผยแพร่ให้โยมที่ใส่บาตรพระสงฆ์ด้วยอาหารสุขภาพนะคะ อย่างที่เราพูดกันว่าอย่าเห็นพระเป็นไปรษณีย์นะคะบรรพบุรุษที่ล่วงลับชอบกินอะไรที่อร่อยนะคะแต่ของอร่อยนั้นทำลายสุขภาพท่านไม่ว่าจะเป็นของหวานของมันของเค็มอันนี้เราก็พยายามส่งเสริมประชาสัมพันธ์เรื่องนี้แล้วเราก็ทำเป็นตัวอย่างด้วยนะคะให้พระได้ฉันอาหารที่สุขภาพอาหารเฉพาะโรคได้ถูกต้องทำโครงการให้ท่านได้ลดน้ำหนัก ทำคู่มือการออกกำลังกายสำหรับพระซึ่งพระสามารถออกกำลังกายที่ไม่ผิดพระธรรมวินัยได้ให้ท่านได้มีโอกาสนำตรงนี้ไปใช้ดูแลสุขภาพตัวเองและโยมเองก็มีการใส่บาตรที่ส่งเสริมให้พระมีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะรวมทั้งเรา จัดบริการคือเรามีศูนย์ check up ตรวจสุขภาพพระประจำปีด้วยคือพระเวลาท่านมาโรงพยาบาลท่านก็จะตรวจเฉพาะโรคที่ท่านเป็นแต่ท่านไม่เคย check up สุขภาพร่างกายทั้งตัวเลยเหมือนพวกเราต้อง check up ตรวจตาตรวจหูตรวจคอตรวจเอ็กซเรย์ปอดตามอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จัดศูนย์ check up ตอนนี้นโยบายเนี้ยเราเริ่มทำมา2 ปีแล้วพระทุกรูปที่มาตรวจสุขภาพที่มาตรวจ รักษาโรคที่โรงพยาบาลจะได้การ check up สุขภาพ แล้วเราก็บันทึกข้อมูลเอาไว้ ในอนาคตเราจะทำข้อมูลนี้ใส่ไปในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ท่านมีสมาร์ทโฟนนะจะเรียกเป็นว่า Personal Health Record ให้ท่านสามารถรู้สถานะสุขภาพท่านเปิดดูได้เวลาท่านไปอยู่ที่ไหน อันนี้เราก็เผยแพร่แนวคิดนี้ไปนะคะ เพื่อให้มีข้อมูลสุขภาพพระสงฆ์ในองค์รวมทั้งประเทศ จะได้รู้ว่าแนวโน้มระดับประเทศเราต้องพัฒนาสุขภาพพระสงฆ์อย่างไรบ้าง ก็วิหารโรงพยาบาลสงฆ์นี้ก็สร้างมาพร้อมๆกับสร้างโรงพยาบาลสงฆ์เลยนะคะ ท่านจอมพลป.ที่สร้างโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้เห็นว่า พระเวลาท่านอยู่วัดท่านมีวัดปฏิบัติจะต้องที่ว่าสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็น ถ้ามีวิหารในโรงพยาบาลเนี่ยท่านก็มีโอกาสได้ก่อนจะหายกลับ หรือว่าท่านอยู่ในโรงพยาบาลแล้วท่านสามารถเดินมาที่วิหารมาทำบุญมาสวดมนต์นะคะทำวัดเช้าวัดเย็นได้ แล้วก็มีการพอสร้างวิหารก็มีการนิมนต์พระพุทธรูป เรียกว่าพระพุทธสัมปทานิโรคาพาธนะคะ ก็อายุเป็น 700-800 ปีแล้วนะคะเนี่ยที่อยู่ในวิหารเนี่ยนะคะ ก็เป็นองค์ประธาน วิหารเนี่ยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราเปิดวิหารทุกวันเลยนะคะ แล้วโดยเฉพาะวันที่เป็นวันพระ เราจะมีการสวดมนต์ทุกวันพระที่วิหาร โดยมีบุคลากรเจ้าหน้าที่เราเนี่ยค่ะ 8 โมงเช้าที่ใครยังไม่ได้เริ่มทำงานอะไรเงี้ยมาสวดมนต์ที่นี่ทุกวันพระ แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้ญาติโยมที่มาที่โรงพยาบาลที่มาทำบุญได้ไปทำบุญในวิหาร โดยมีพระที่จะอยู่ในวิหารประจำทุกวันนะคะโยมอยากจะถวายสังฆทาน อยากทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ญาติพี่น้องก็สามารถมาทำบุญในวิหารได้ ก็ถือว่าอย่างที่บอกโรงพยาบาลสงฆ์เป็นเขตสังฆวาสแล้วมีวิหารด้วย ทุกคนก็ได้มาทำบุญเหมือนเราเป็นเขตวัดเลยนะคะ แล้วก็หลังวิหารก็จะมีต้นโพที่นำมาจากศรีลังกา ตอนนี้ต้นใหญ่สวยงามมาก ก็บรรยากาศเหมือนวัดเลยนะคะ เข้ามาในนี้ นอกจากเราจะมีการปรนนาแล้วนะคะ เรายังมีการขออโหสิกรรม เมื่อพระเนี่ยท่านรักษาจบเสร็จแล้ว ก่อนที่ท่านจะกลับวัดเนี่ยนะคะ พวกเจ้าหน้าที่ที่ดูแลท่านก็จะมาที่เตียงท่านแล้วก็มากล่าวคำขออโหสิกรรมนะคะ ตัวอย่างเช่น อะไรที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำนะคะ ไม่ว่าจะล่วงเกินท่านด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ขออโหสิกรรมด้วย เพราะบางทีในการดูแลเราอาจจะทำอะไรไม่ดีกับท่าน คิดอะไรไม่ดีกับท่านก็ขออโหสิกรรมด้วยนะ เพราะว่าบางครั้งก็ไม่ได้ตั้งใจหรือบางครั้งตั้งใจ อย่างเงี้ยค่ะพระที่ได้ฟังคำเหล่านี้ท่านก็จะอโหสิกรรมเหมือนเราเลิกแล้วต่อกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นประเพณีที่ดีเนาะเหมือนสมัยก่อนเราคิดว่าการอโหสิกรรมเฉพาะจะทำในเฉพาะคนที่ใกล้เสียชีวิตหรือใกล้ตายไปแล้วอโหสิกรรม แต่นี่เราอโหสิกรรมตอนที่เราให้การพยาบาลดูแลท่าน บางครั้งอย่างพระบางรูปเนี่ยผ่าตัดเนาะเราผ่าตัดท่านเลือดตกยางออก เราฉีดยาท่านเจ็บอย่างเงี้ยเราไม่ได้ตั้งใจนะเราทำเพราะต้องการดูแลท่านอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขออโหสิกรรมด้วยนะ ท่านก็ยกโทษให้อันนี้ค่ะ เราจะทำทุกรายที่ก่อนกลับวัด หรือในห้องผ่าตัดที่ทำผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยก่อนจะกลับมาส่งที่หอผู้ป่วย เจ้าหน้าที่ห้องผ่าตัดก็จะทำขออโหสิกรรมทุกรายค่ะก็อยากจะฝากคนที่ได้มีโอกาสนะคะหรือทุกคน ได้มีโอกาสดูแลพระนะคะ ได้ดูแลทั้งๆที่ท่านยังไม่อาพาธด้วยก็ได้นะคะก็คือเราเวลาเราใส่บาตรทำบุญก็เน้นเรื่องอาหารที่มีสุขภาพนะคะไม่หวานไม่เค็มไม่มันเกินไปเพราะว่าจะได้ไม่ให้ท่านเนี่ยมีสุขภาพที่ไม่ดีเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังซึ่งเป็นมากคือเบาหวานความดันหัวใจหลอดเลือดนะคะเรามีส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยส่งเสริมให้ท่านมีสุขภาพที่ดีนะคะส่วนบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยถ้าเราได้รู้และเข้าใจพระธรรมวินัยนะคะเราจะได้ดูแลท่านถูกต้องพระธรรมวินัยแบบครบทั้ง4มิติเลยนะคะคือร่างกายจิตใจสังคมและด้านจิตวิญญาณหรือปัญญานะคะส่งเสริมให้ท่านมี Health Literacy ก็คือมีความรอบรู้ทางด้านสุขภาพท่านจะได้ไปดูแลตัวเองได้ตามธรรมนูญสุขภาพของพระสงฆ์และพอตอนนั้นพระสงฆ์เองท่านจะมีสุขภาพที่ดีและท่านก็จะได้ช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้พวกเราเป็นคนดีในสังคมต่อไปค่ะ
สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัยถ้าอยากจะแก้ที่ต้นเหตุเราควรต้องทำยังไงอาหารการกินนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้พระออกบิณฑบาตอาหารเรื่องมากก็ไม่ได้ได้มาอย่างไรก็ต้องฉันอย่างนั้นเจอจังฟูดของทอดก็ฉันเพื่ออยู่ไปวันๆแต่พระบางรูปตอนบ่ายซื้อน้ำปานะมาฉันน้ำหวานน้ำตาลต้นเหตุเบาหวานและความดันสุขภาพของพระทำยังไงดีนะให้สงฆ์ไทยไกลโรคอันตราย สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ